ก็ถือโอกาส ในวันศีลวันพระ ได้ ประชาสัมพันธ์บอกให้ญาติโยมได้ทราบ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็มีโครงการ บันทึกความดีเด้อญาติโยม มีมีสมุดบันทึกความดี เช่นมื้อนี้เฮามาหยังมื้อนี้มาทำบุญใส่บาตร นี่ก็เขียนไว้ ยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างอันนี้ เปิดเข้ามานี่ก็ วันที่สาม นางวราพรอินทะนี่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที มาทำความสะอาด สำนักงานเจ้าคณะตำบลจังซี่เนาะ อันนี้ยกตัวอย่าง อันนี้แม่ละไม มากราบพระมาทำความดีเด้ตักบาตรสมาทานศีลภาวนา รดน้ำสวนผักว่าซั่น เออตัวอย่างเนาะ ญาติโยมก็เขียนไว้ ที่มันว่าวัดป่าชัยมงคลวัดส่งเสริมสุขภาพเฮานี่ มีญาติโยมให้ความร่วมมือ มาร่วมกิจกรรมอีหยังแน่นะ ก็บันทึกไว้เนาะ บันทึกไว้บันทึกภาพบันทึกข้อมูลไว้ โครงการที่ทางวัดเฮ็ดต่อเนื่องมาก็คือการปฏิบัติธรรมประจำเดือน ซึ่งเดือนหน้าก็ตรงกับวันที่หนึ่งที่สองที่สาม เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือน ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ญาติโยมผู้ใด มีจิตใจใส่ศรัทธา ก็มาร่วมปฏิบัติหรือว่ามาปฏิบัติบ่ได้ก็มาให้ความอุปถัมภ์ เป็นภัตตาหารน้ำปานะ หรือว่าผู้ใดจะถือโอกาสทำบุญ อุทิศให้แก่ญาติพี่น้องหรือเนื่องใน เดือนเจ้าของเกิดก็ได้ผู้ใดเกิดในเดือนกรกฎาคม ก็มาทำบุญใน ในมื้อนั้นก็ได้ ถือโอกาสทำบุญอุทิศให้ญาติพี่น้องก็ได้เนาะ แล้วก็ โครงการถนนสายบุญเกื้อกูลสังคม เดือนนี้ก็จะออก ไปทาง บ้านหนองทุ่ง หน้าสัมพันธ์สว่างหน้าโพเนาะหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม กำหนดเอาวันที่ยี่สิบห้าวันเสาร์ยี่สิบห้า ก็ ญาติโยมผู้ใด พอมีเวลาก็ไปร่วมกันเนาะไปร่วมกันเพื่อว่า สิ่งของปัจจัยใดมาเฮาก็ เอามาสนับสนุนส่งเสริมโครงการปฏิบัติธรรมนี่แหละ ที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้า และก็โครงการ ทอผู้เฒ่าต้องดูแล ได้ข้าวสารได้มาม่าปลากระป๋อง น้ำดื่มสิ่งของมาเฮาก็จัด เอาไปเยี่ยม ผู้ป่วยติดเตียง คนชราผู้พิการ บางส่วนเฮาก็จัดไปเยี่ยมอย่างที่ผ่านมานี่ ก็ได้ไปทางหมู่ที่ห้า แล้วก็ไปทางหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่เก้า ต่อไปก็คงจะไปทางโซนบ้านหนองทุ่มแล้วก็วกมาทาง หมู่สี่หมู่หกหมู่แปดตามลำดับ อันนี้โครงการถนนสายบุญ